มาตอบข้อสอบภาษาอังกฤษแบบง่ายๆคุณพี่ไทนครับสำหรับข้อนี้เนี่ยดูจาก choice แล้วเนี่ยเป็นคำประเภทเดียวกันเนาะอาจจะมีความหลากหลายก็คืออยู่ใน part of speech ที่ต่างกัน ฉะนั้นเนี่ยข้อนี้วัด structure นั่นเอง อย่างกรณี choice หนึ่งเนี่ย globe นะเป็นคำนามเนาะ global ก็เป็น adjective นะ globally ก็เป็น adverb นะฮะแล้วก็ globalize ก็จะเป็น verb เนาะก็เป็นกริยา ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์เนี่ยเขาบอก the firm made its bid to go dot dot by taking over a leading American electronics distributor ลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จำแนกได้เลยนะฮะ the firm แน่นอนว่าเป็น subject นะครับก็เป็นคำนามเนาะ made ก็คือเป็น verb นั่นเองนะมาจาก verb to make นะฮะแต่ว่าเป็น verb ช่องสองเนาะ made made อะไร its bid เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นกรรมของ make แล้วเรียบร้อย to go to บวก verb ศูนย์นะฮะมาเป็นส่วนขยาย เสร็จปุ๊บเนี่ย go จุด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 แล้วก็ตามด้วย by taking นะ by เนี่ยมันเป็นเอ่อเป็น preposition อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยเราสนใจไอ้ตัวที่มันขีดเส้นใต้ เราสังเกตเห็นไหมครับว่ามันวางไว้หลัง verb to go ทีนี้เนี่ยเราก็มันวางไว้หน้า by ซึ่งเป็น prep ดังนั้นพิจารณาได้เลยว่าปกติ go เนี่ยมันเป็นตัวมันเป็น verb ที่ไม่มีกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วมันจะไม่ได้ใส่กรรมต่อไปในข้างหลังนะครับ ก็แต่จะเป็นการจะบอกว่าประมาณไปไหนอะไรแบบนี้ ทีนี้มันก็จะเหมือนแบบมี to go to อะไรเงี้ยเวลา to go to school to go to home อะไรเงี้ยนะ to go home อะไรลักษณะแบบนี้มันก็แล้วแต่ในประเภทที่ใช้ แต่ในรูปแบบตรงนี้เนี่ยนะครับอ่าหลายคนอาจจะชินตรงนี้เราก็เลยตอบเป็น globe เลย to go globe ซึ่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยบังเอิญว่ามันมีประเด็นที่เราเรียกว่าเป็น idiom เข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเวลาเราเห็นจากจากบริบทของ choice เนี่ยเราจะรู้เลยว่า globe หรือว่า global อะไรพวกนี้ก็คือไปโลกเป็นระดับโลกใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงว่า go แล้วก็จะตามด้วยเหมือนแบบไประดับโลกไปไกลทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำธุรกิจทั่วโลกหรือว่าเหมือนแบบเอ่อเอาตัวเราเอาสินค้าเอาอะไรก็แล้วแต่ไปเหมือนแบบไประดับโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะใช้คำว่า go แล้วก็ตามด้วย global นะ go แล้วก็ global ซึ่ง go นี่น่าสนใจมากนะฮะ เช่นสมมติว่าเวลาเราไปซื้อของซื้อสินค้าอะไรเราจะเป็น go shopping แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าไปโรงเรียนก็ go to school รูปแบบต่างๆ เหล่านี้แล้วถ้ากลับบ้านก็ go home อย่างเงี้ยครับอ่ะรูปแบบต่างๆ เหล่านี้อาจจะต้องเหมือนแบบอาศัย structure แล้วก็การคุ้นเคยพอสมควรเหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยชัดเจนนะครับ เราก็จะเลยต้องตอบเป็น global นั่นเองนะ go global นะซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติเเราเห็นปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถตอบได้โดยทันที ถ้าสมมติว่าเราแม่นเกี่ยวกับเชิง structure แล้วก็บวกด้วย idiom หน่อยนะ เพราะว่า go global เนี่ยก็คือเหมือนแบบการไปเหมือนในระดับโลกในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราแปลโดยภาพรวมมันก็จะได้ว่า the firm นะ the firm ก็คือบริษัทนะครับ made its bid อ่าก็คือเหมือนแบบได้พยายามนั่นเอง made อ่า made its bid นะพยายาม to go global ในการที่จะเหมือนแบบออกไปขยายตลาดไปทั่วโลกอะไรเงี้ย by taking over take over ก็คือเหมือนแบบประมาณว่าไปไปซื้อกิจการอะไรเงี้ยนะไปเข้าไปซื้อกิจการนะครับ uh, a leading American electronics distributor นะก็คืออาจจะเป็นเหมือนแบบเอ่อเป็นเป็นบริษัทเอ่อที่ที่เป็นตัวกระจายสินค้าหรือเป็นตัวเหมือนแบบจะทำตัวอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับเอ่อของทางฝั่งที่อเมริกานะสัญชาติอเมริกาที่แบบ leading ก็คือชั้นนำเลยนั่นเอง เพราะในลักษณะแบบนี้เอาจริงๆเราเห็นปุ๊บตอบได้เลยทันทีนั่นคือ go global นั่นเองนะครับ